สวัสดีครับแฟนคลับ FC พ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกคือเก่า จ่ารันพากินแซ๊บ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาลาบเป็ดอีกแล้ว มื้อนี้พี่น้องมา ได้เป็ดมาใหม่ๆ พี่น้อง อ้าว
เกี่ยวของน้ำคุณนั่งนี่
ขออนุญาตฟังจากเขาพี่น้อง ปั้น บีบมะนาวใส่ ต้มเลยพี่น้อง อันนี้ กระดูกมัน กระดูกเป็ด มันกระดูกมัน เดี๋ยว หอมกลิ่นสมุนไพร ข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ โอ้ บักนาวอยู่นี่ ใส่ละ ใส่ละ โอ้ เป็นหน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง
มาเนี่ย
โอ้ย เอา โอ้ ผมไล่มาเรียนตัวละพี่น้องนี่ หน่วยเดียวพอเลยลูกพี่กันว่าซั่น
แกงเหรอ
เออ เอาใส่หมดเลย บีบบักนาวหาดแล้วเอาเกลือใส่หน่อยพี่น้อง คั้นออกบาดนี้ น้ำบักนาวกับเกลือนี่ออกไปเต็มเลยนี่ เอาคั้นอีก
หัวกับขามันนี่วางยาก
เอาไป เดี๋ยวไปเอาเกลือมาใส่ให้ เชฟเริ่มคาวแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวเฝ้า เดี๋ยวเอาเกลือใส่ก่อน เอา คั้นไปนี่ เอา คั้นนี่พี่น้อง ใส่บีบบักนาว ใส่เอาเกลือใส่ไปนี่ ตีให้กันดีๆ บัดนี้ เฮ็ดเป็นก้อนนี่พี่น้อง บัดนี้บีบน้ำออกแล้วบาดนี่ อันละบีบลงหั่นละ
ต้องได้กินแล้ว มันอ่อนโพด เนี่ย เฮ้ย น้ำไหลจากๆ เลย
น้ำไหลออกเนี่ย น้ำอันนี้เขาก็บ่ถิ่มดอก น้ำคัดออกก็ไปใส่น้ำต้มกระดูกพี่น้อง ใส่น้ำต้มกระดูกนัวตื่มกัน คั้นออกอีกเนี่ย โอ้ย เฮ็ดเอแหล่อยู่ โอ้ย คั้นออกครับ เก็บบ่ได้ บ่ได้แก้นี่ โอ้ย
นะ
เอานี่แหละพี่น้อง บีบ คั้นออกจะว่าหมดพุ่นละ แล้วสิไปใส่หม้อ พี่น้อง โอ้ นี่เครื่องในมัน ล้วนเอาเลย น้ำนัวตัวนี้ก็สิเป็นน้ำคนลาบต่อไป เอา คนจนหอมหมดแล้วพี่น้อง จนหอม ได้ที่ เฮาจั่งเติมน้ำนะ จั่งบ่คาว เอาลางคนก็เอากระเทียมใส่นำ ให้มันหอม แต่ว่าจ่ารันเอาแต่กลิ่นหอมของเป็ดนี่ก็แซ่บละ มาพี่น้อง ปั่นเรียบร้อยแล้ววันนี้ เอาลงหม้อเลย ลงหม้อต้มให้แล้วพี่น้อง จับเวลา 10 นาที น้ำเดือด สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดก้อน พี่น้อง นี่ ถ้าสุกเอาขึ้นไปตำบาดนี่ มาพี่น้อง หลังจากสุกแล้วนี่ สุกแล้วตักใส่ครกตำบาดนี่ ตำพอแตกนี่พี่น้อง มันส่ำใดส่ำหนึ่ง พอผุๆ คันเฮาตำแหลกหลายก็ มันสิคือป่น เอาบ่อนผุๆ เฮาสิได้ไปคนอีกทีหนึ่งอยู่ โอ้ย มันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ฮ้อน โอ้ ฝน ครกโบราณตัวนี้ ครกไม้โบราณสมัยตะกี้ตัวนี้ มาพี่น้อง มานี่ ขั้นตอนต่อไปคน พอดีเฮาเตรียมของเตรียมอิหยังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรก ฮ้องเกลือเบาๆ ก่อน เกลือ ปลาแดกสักนิดนึง เพื่อความนัว เอา ผงนัว แล้วแต่มัก ผงนัว จ่ารันใส่ 2 ช้อน บักนาว บีบลงไป คนเราซีมมันก่อนก็ได้พี่น้อง เฮาจะใส่ข้าวคั่วพริกทีหลังก็ได้ เฮาซีมมึงความนัวมันก่อน ผ่านบ่ น้ำอุจุ โอ้ย โอ้ มันหยาบๆ บ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใด ลืมใส่น้ำเอียบหนังพี่น้อง น้ำเอียบหนังไปก่อน 1 ทัพพี ผ่านแล้ว เอาพริกป่นลง พริกป่น เฮ็ดเพื่อคนกินเผ็ดบ่ได้จักหน่อย ข้าวคั่ว สูตรก็บ่ตายตัว อยู่ที่ <coughs> ปริมาณของวัตถุดิบเฮามีพี่น้อง วัตถุดิบเฮาหลายเฮาใส่หลาย วัตถุดิบเฮาน้อยเฮาใส่น้อย หอมกลิ่นข้าวคั่วแล้วบาดนี้ ชิม ในการเราใส่ผัก ต้นหอมกับใบบักเวอร์น้อง ใบเวอร์เท่านั้น ใส่ผักแล้วคนอีกรอบหนึ่ง พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ลาบเป็ดสูตรจ่ารัน มาพี่น้อง มื้อนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัดนี้ กิน
วันนี้เมียกำลังถึกนะ
เออ อันบัดนี้กินแล้วสิห่อนี่บัดนี้
ลูกพี่
ห่อจะได้กินกับแม่ เอาลูกเขา
ลูกพี่ว่าได้กินอยู่ห่อเหรอ ห่อบักเวอร์
ห่อแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวไปถึงอยู่ไหนเจ้าว่าถึงบ่ มึงเจ้ากินถั่วน้ำหอยก็ได้
ได้บักเวอร์ใหญ่มากแต่
พูดกินถั่วนั้นได้ละ
บ่บอกแล้วว่า
รับหน่อไม้
บ่ไหว
แต่ว่าอยู่คือว่าหันเขาตรงๆ ตัวนี้
เขาตลาดอะไรเลย
ผมคักเลย ไป ว่าเสียบไว้ เอาอันนี้ไปออกเมฆนะนี่
เนี่ย ไป
ผักไป
กินเบิ่ง
กินบ่เมฆ
ก็กินไป
มื้อที่น้องเมฆก็สิกิน เอาไป
โอ้ย กินเบิ่งตลาดเปลี่ยน
เอาอีกบ่นี่
กินข้าว
เออ
แต่ยามมื้อเช้าบ่ให้กิน ยามมื้อ จากบ่ายไปให้กินเลย
เออ กินหลายๆ อ่ะ
งาน
แต่ตายดี
กินก้นขวดมาแล้วลูกพี่
กินแล้วหูแก้งตาใส
ทางพุ่นก็มาเอิ้นพะนะว่า ทางพุ่นก็ย่างใส่หมูพะนะ
พูดโลกคุย
ก้อยดิน
มือน้อย
โอ้ ย่างใส่หมูเลยครับ
ไปสะพาน
ครับ
แม่น
เอาหนึ่งเขาได้แก้รถอยู่แก้เวียด
อย่างเนี้ย
ไอ้หนุ่มแก้เมียแล้ว
แม่น
ต่างไง
เห็นเขาหมุนแล้วเนี่ยว่า คือว่า
เนี่ย
เห็นว่า
อยู่ในบ้านเนี่ย ไปแล้วก็แก้อย่างนี้มันคงบ่ได้กินน้ำเขาหรอกเจ้าขุนวาง
คือดีแต่ได้ที่รถพ่วงมาที่ เขาพ่วงมอไซค์ไปส่ง
มันมีหมอตัว
หึ
เอา
เอาแบบกินมาที่ซ้อนมอไซค์มาแต่ผู้เลยมาส่ง
โอ้ยครับ
ต้องไปหา